สวัสดีจ้า วันนี้ ampai จะพาคุณไปเที่ยวกทมกรุงเทพมหานครนะจ๊ะ เรา ampai มีนัดกันที่ร้านเจ๊นางนะคะวันนี้ ค่ะ ตาม ampai มาเลยค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ที่สะพานควายค่ะ คือสถานที่ก็หาง่ายนะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสะพานควายเลยนะคะเออคุณสามารถมาใช้บริการได้นะคะ ท่านไหนที่แวะเวียนมาทางผ่านมาทางนี้ก็สามารถใช้บริการด้านนี้ได้เลยค่ะ มีอาหารอร่อย มีเครื่องดื่มนะคะ เชิญเลยจ้า เขาจะมีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ สามารถใช้บริการได้ทุกๆชั้นเลยค่ะ มาแบบครอบครัว มาแบบคนทำงานหรือมากับคุณแฟนคุณสามีคุณลูกคุณครอบครัวได้หมดเลยค่ะ มีสถานที่ให้บริการทั่วถึงได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อาหารก็อร่อยน้ำก็อร่อยค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล อยู่กรุงเทพนะคะ กรุงเทพสะพานควายนะคะอ่าร้านเบอร์เกอร์บรีดคาเฟ่อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สี่ชั้นค่ะ สวยงามบรรยากาศดีนะคะ น้องๆบริการดีน่ารัก เจ้าของร้านสวยใจดีนะคะ ขอบอกค่ะ เจ๊นางเราสวยและใจดีมากๆเลยค่ะ เชิญได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่ร้านค่ะ ampai มาติดใจมากอาหารก็อร่อยค่ะ บรรยากาศดีสุดยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ ท่านไหนผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะนะคะ สะพานควายนะคะ คาเฟ่ที่สะพานควาย